มาแล้วมันมาแล้ว
อ่ะมึงเจอกูแน่กูกำลังมามึงก็วิ่งมาหากูแบบนี้มึงเจอ
เจอแน่ เจอแน่ เมียมาช่วยผัวแล้ว
ไอ้นี่มันกระโดด
ตายกลางอากาศเลย
ไอ้นี่มันกระโดดลงมาเลย
สะกดดิบีสะกดดิ เออ เออ มีขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กูคือไม่ทัน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มึงจะทำอะไรมึงก็กลับไปเถอะ มึงวิ่งไปว่า
เคยเป็นไม่ยอมขึ้นสักทีอ่ะ
กูไปวัวไปแค่เป็ดเอ้ย
ไข่เป็ดห้าวจัดเลย
ไม่ต้องดูครับ รอให้กูตุยแล้วก็มึงเข้าไปอีหน้าหีกูบอกว่ามีโคอยู่ย่ามึงโคอยู่ในย่ามึงก็ไม่มา มึงก็ไปที่อื่นมึงไม่เคยดูแลเมียตัวเองเลยเป็นแบบนี้ตลอดเลยไอ้เหี้ย
ไข่เป็ดไม่บอกไงว่าจะเข้าหรือไม่เข้าก็บอกหน่อยดีจะเอาก็บอกหน่อย
คุยอะไรหน้าหี มึงไม่ต้องมาพูด
สวยไป ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว มันจะปล่อยให้ตาย
ไอตัวเดอบีเราไปตัวนึงไอปาเดอเราเราเติมยาเสร็จแล้วก็ดูมา มือแปดเติมยาก็ได้ อ๋ออ่ะ แล้วมึงหนูอะไรกูบอกว่าไปเติมยาแล้วก็ไปเอียนี้เพราะว่ามันมาตีบ้านเรา อีนี่เดี๋ยวกูตกบ้านไปเลยมั้ง
โควิดใครบิวบอกว่าฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งไงก็เลยไป
อีโลดอะไรกูเข้าใจ มือไม่ต้องมาอ่ะ กูคุยกับมึงเป็นโลดอะไรวะ
มันวิ่ง
เห็นไหมมึงหนีแล้วไอ้นี่
ไม่โซ่ไอโซ่
อ่านี่มันอยู่ใกล้ๆนะ
แถวบ้านก่อนแถวบ้านก่อน อ๋อกูโดนอะไรเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ เขาโดนมาจับวีกลับไปกลับมาอยู่เยอะ ตายใครไปตายตาย
ตัดใจมึงหรือยัง
<laughs> ขอตีบ้านแค่ไม่กี่ทีไม่กี่ทีมีล้อขึ้นรถนะ เออเอากูหายเลย ได้บ้านดีวะ ได้บ้านดีวะ กูต้องได้บ้านดีวะ เข้าไปเข้าไปเข้าไป สวย อ่ากูได้บ้านแล้ว ตายเกิดเหรอฮะ ไม่ได้กินกูหรอก <laughs> กูบอกเลย ไปแล้ว
เอาอีลูเวมึงเหลือที่กูนู่นคนนึง
อ้าวชนะ
เอามึงมาดิมึงมา
<laughs> ชนะ
อีที่ต่อยไอที่ต่อย
ชนะได้เพราะใคร
เดี๋ยวว่าเขาไง
เออ
กูยีที่ต่อยตุยมึงไม่เห็นดียังไง
เห็นเห็น